ไม่มีจริงๆนั่นเหรออ้าตัวเหี้ยอะไรนี้
คำเตือน ก่อนดูวิดีโอนี้อย่าลืมนอนระหว่างดูด้วยนะครับ
อรุณสวัสดิ์คนดูทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Resident Evil ประเทศแปดใช่ไหมแปดเนาะแปดเลขกลมๆ ดูศูนย์สองตัวติดกันบนล่าง ใช่แล้ว part ที่แปดจากจดหมายนี่ที่เรายังไม่ได้อ่านประกาศลิฟต์ถึงพนักงานทุกคนเราพบปัญหาที่กล่องไฟฟ้า ซึ่งทำงานมากเกินไปจากการใช้งานเครื่องจักรกลอย่างต่อเนื่องทำให้ฟิวส์ระเบิด หากคุณพบปัญหานี้และทำให้ลิฟต์ทำงานไม่ได้โปรดอย่าตกใจ ไปเก็บฟิวส์จากห้องปั่นไฟย่อยที่อยู่ในโกดัง แล้วใช้ฟิวส์พวกนั้นดึงกระแสไฟฟ้าจากเครื่องปั่นหลักโดยเร็วที่สุด จากเครื่องปั่นไฟย่อยที่อยู่ในโกดัง ในโกดัง ดึงกระแสไฟจากเครื่องปั่นไฟหลักได้ ห้องเครื่องปั่นไฟย่อย โอเค นี่เปิดได้ไหม ไม่ได้จ้ะ ต้องทางนี้ ฮัลโหล ทางด้านขวาลงไปไม่ได้ว่าให้ตรงลงไป ใช่ไหมครับ ใครอะ ใครวะ ไอ้นิโคไลใช่ไหม นิโคไลใช่หรือเปล่า รู้สึกแปลกๆ เหมือนจะได้สู้กับบอสอะไรไม่รู้ อันนี้ป้ายกำกับให้โดดลงไป โอเค นี่คืออะไรอะ กดสวิตช์ไม่ได้ ต้องไปหาฟิวส์มาก่อน ไฟมันไม่เดิน ไอ้บ้าเอ้ย ใครมันใช้ไฟฟ้าเกินวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เช็คครับ จิ้ม จิ้ม โอเค ตาย จิ้ม ตายหมดนะครับ อีกตัวไม่ดิ้น อ้วฮะผมต้องยอมรับแล้วว่าผมนับถือความดื้อดึงของคุณ แต่เกรงว่าเกมนี้เราจะต้องจบลงตรงนี้
This is over.
อย่างนั้นเหรอ ไม่รู้อ่ะ กูยิงไปก่อนเลย ต้องใช้ฟิวส์หนึ่งสองสามนี่ฟิวส์หมายเลขสี่ใช่ไหมเอาเอาเอาปืนเอาปืนใส่ได้ไหม <laughs> เอาปืนใส่แทนฟิวส์ไอ้บ้าเอ้ยอ่าแล้วฉันต้องไปทางไหนต่อ เฮ้ย นี่ไง ตรงนี้กดได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Is it regenerating?
ตายตายสักทีสิวะ อืมทำไมควันขึ้นทั้งตัวมันอะตรงนั้นมีของหรือเปล่าลืมดูเลย ไม่มี ไม่มีแปลว่าต้องกดตรงนี้ขึ้นไปเอาฟิวส์สามชิ้นเอาฟิวส์สามชิ้นไอ้นิโคไลแกทำบ้าอะไร เสียเวลาชะมัดเลย ต้องให้ฉันไปหาฟิวส์มาอีกละหรือห้องปั่นไฟย่อย ห้องปั่นไฟย่อย เพื่อมาใช้ห้องปั่นไฟหลัก อื ตรงด้านซ้ายมีบันได ด้านขวามีกอง สองกอง ขอไปเก็บกองกันนะจ๊ะ จิ้ม เอ้ย อ้าว จิ้มไม่ถึง หนึ่ง สอง กระสุนปืนพกกับลูกซอง โอเค กระสุนลูกซอง ผสมเข้าไป เอาเกินมาสองนัด เก็บไว้ก่อน เอาไปกินกับข้าว ลงบันได ลูด ปุ๊บ อ้าว ทำไมไม่ไม่ลูดอะ ทำไมน้องไม่ลูด ตรงด้านหลังมีอะไรหรือเปล่า เห็นมันห้องตันด้วย แปลว่าต้องมีของแน่นอน ห้องตันด้านหลัง แล้วกระสุน กระสุนปืนพก สิบสองเม็ด ซ้ายหรือขวาดี ว้าย อะไรอะ เอ้ย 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 หมา หมาบ้า เฮ้ย หมา หมาบ้าจากไหนอะ เออ มันจุก มันจุกเก่งมาก มันจุกเก่งมากครับ คุณนนท์ดู เอ้ย เอ้ย เออ อ้าว อยู่ดีตัวตัวนี้ก็ตายเอง ยัง ยังไม่ทันได้ยิงเลย ทำไมล่ะ ทำไมอยู่ดีมันตายเอง ไม่เข้าใจ เมื่อกี้กำลังจะเลือกเลยว่าไปทางซ้ายหรือทางขวา มันกำ เอ้ย จำกัดให้มาทางขวาแทนแล้ว มีกระสุนไรเฟิลจู่โจม นิดหน่อย กับลิฟต์ตรงนี้ ขึ้นลิฟต์ดีไหม ลิฟต์ตรงนี้ เอ้า ไม่มีเครื่องแท่นยกนี่หว่า เฮ้ย อีกแล้ว จะไปก็ไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ย ทำไม ทำไมชอบขัดขวางกันขนาดนี้ เฮ้ย ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว โอเค ล้ม ล้มลงไปแล้ว ตรงนี้มีกล่องอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ของ กล่องไปรษณีย์ ซ้ำ ทางตันเหรอ ไม่นะ เดี๋ยวสิ เอาตรงนี้ลอดตัวผ่านได้ครับ เราตัวบางอยู่แล้ว ลอดตัวผ่าน อึ๊บ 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 อย่าตกลงมาทับหัวนะ ไอ้ตู้คอนคอนเทนเนอร์เนี่ย ตกลงมาทับหัวทีนี่ หัวแบะ ตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมุนไพร อ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมยิงไอ้ตุ๊กตาแรคคูนนี่มันกระตุกทุกครั้งเลย เกม ทำไมใครใส่โค้ดอะไรไว้ กระตุกมาก ยิงทีค้างไปประมาณวิหนึ่ง ตรงด้านบนนี่คือทางไปไหนอะ ไปด้านขวาได้ไหม ไปได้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  มาได้มาได้ สวิตช์นี่ เปิดขึ้นมา โอเค เราได้ไปต่อครับ เราได้ไปต่อ เปิดหน่อยครับ การความปลอดภัยการตก ก็ ดินปืนเกรดสูง โอ้ย ดินปืนไม่ได้เห็นนานแล้ว เพิ่งเห็นดินปืน เฮ้ย ตรงด้านล่างนั่น น่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม ทำไมมันมีไอ้เครื่องแท่นยกตรงนั้นล่ะ แปลกเนาะ แปลกมาก ฉันไม่เข้าใจเลย เหมือนจะมีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ อืม ด้านหลัง ด้านหลังมีฟิวหรือเปล่าครับ เออเออเออ โอ้ ฟิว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  ฟิวฟิวโอ้เป็นฝูงเลย มันมาเป็นกองทัพ พวกแกน่ะ ไม่ได้ โหดร้ายขนาดนั้นหรอกนะ เออแต่พวกแกมาเยอะไม่ใช่โดนอะไรอ่ะ อ้าอ้าอ้า เอ้ยเดี๋ยว เออโดนโดน โดนไปซะ กระสุนกระสุนเอ่อ reload reload กระสุนกับระเบิด โอเค มันตายแล้ว มันตายแล้วยิงยิงโอเคอุ้ยเกือบโดนน้องเอ้น้องปลา น้องจำชื่อน้องไม่ได้แต่เรียกว่าน้องปลา นี่ไงได้ฟิวหมายเลขหนึ่งมาแล้วครับ ตามหาฟิวอีกสองอัน ด้านในน่ามีของ มีของหรือเปล่าอุ้ยเยอะเยอะมากครับ เอาไงดี ดินปืนดินปืน เดี๋ยวเกรดสูงผสมกับเกรดสูงไปเลย อ้าวแมกนัม ชิบหาย เราได้กระสุนแมกนัมมาแทน เออกระสุนนี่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  ตายแล้ว ลืมไปเกรดสูงไปกับเกรดสูงเป็นแมกนัมนี่เราไม่มีปืนแมกนัม ไม่มีปืนอะไรนะอีเกิล หรือลูกโม่เลยใช้ไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าสมุนไพร รวมไปเลย รวมสมุนไพรไว้กิน ใช้แล้วดีนะจ๊ะ แล้วฉันต้องไปตรงไหนต่อ มันหมดแล้วนี่ หมดแล้วแปลว่าต้องไปทางอื่น ฟิลฝากฝากนี้มีอันเดียว โอเค ไปที่อื่นต่อ ปึ๊บ ปีนกลับไปเหมือนเดิม ไอ้บ้าเอ้ยต้องวนลูปอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอันนั้นไปตรงโน้นเนาะ ตรงโน้นมีบันได มีบันไดไปครับ มีบันไดไป แล้วฉันจะลงไปยังไงวะเนี่ย มีบันไดตรงนั้นโอ้ ไอ้ที่เราผ่านมานี่ว่า มีเครื่องแดงๆนั้นเครื่องนึง มีเครื่องแดงๆเครื่องนึงโอเค เพิ่งรู้เพิ่งเห็นเมื่อกี้ เพิ่งรู้ว่ามีเครื่องแดงๆด้วยอ่าตรงนี้มีกระสุนครับ เราลืมเก็บได้ไงเนี่ย เขาสับคันโยกลงไป อึ๊บ ว่องไวครับว่องไว ลงมาอย่างว่องไว โอเค เรื่องนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวลองขึ้นไปตรงด้านหลังนั่นก่อนเอ๊ะเดี๋ยวหันแน่ รวม โว้ ทำให้ รี reload ไวขึ้นเหรอ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเอ่ย ไม่มีใครมันหยุดยั้งฉันได้ นอกจากไอตัว ที่มันตายยากๆน่ะ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตาย ตรงนี้เข้าไปไม่ได้ ทางตัน ไม่ว่าให้เข้าตรงนี้ ขึ้นไปครับ มีเครื่องตรงนี้อยู่เครื่องหนึ่ง เราลืมเก็บได้ไงเนี่ย มีฟิว มีฟิว ตรวจสอบ สมุนไพร แมกนัมไม่อยากทิ้งเลย ทิ้งสมุนไพรไปแล้วกัน เจอเยอะละ เก็บฟิวครับ หมายเลขสาม โอเค ต้องไปหาเครื่องแดงๆอีกเครื่องนึง ก็คือด้านล่างนั่น เครื่องด้านล่างนั่น เราไปฟากฝั่งตรงนู้นได้ ไปฟากฝั่งตรงนู้นเหรอ จะผ่านไปยังไงอะ เดี๋ยวก่อนนะ มาดูก่อน ฟิวตรงนั้นโดนกันหมดเลย รอดตัวผ่านได้ไหม ลองกด ขอกดตรงนี้ก่อน อึ๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปใส่ฟิวก่อน ของ ของเก็บเต็ม ของเก็บเต็ม เราเอากระสุนมาเยอะเกินไป อึ๊บ เขาใส่ฟิวก่อนนะครับ ฟิวใส่ไปสองอันก่อน โอเค ใช้ แล้วหมายเลขสอง แล้วของหมายเลขสองเรารอดต่อผ่านได้หรือเปล่า ตรงนี้ ไม่ได้ ขึ้นไปไม่ได้ มันต้องตรงนี้ ตรงนี้เข้าไปไม่ได้เหมือนกัน แค่ว่าไม่ใช่ครับ แค่ว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน ก็ขึ้นไปตรงนี้เหมือนเดิมนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวลองวนหาด้านหลังก่อน เผื่อมีทางเข้า จิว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  มันต้องมีทางรอดแถวๆนั้นอะ ทางนี้ ทางนี้มันเป็นใจอะไรอย่างนั้น ลงไปครับจิว อยากลูดอะ <laughs> อยาก อยากลูดไอ้บันไดลิงอะ เดินลงแบบนี้มันช้ามาก อืม หัวติด มันติด มันติด มันติดครับพี่น้อง ไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ เอาไงดี นี่ก็ อันนี้รอดตัวผ่านได้ ตรงนั้นมันสามารถรอด รอดตัวผ่านได้เหมือนกันไหม มีไหมอะ ที่รอดตัวผ่าน ไม่มีเลย ได้แล้ว แล้วข้าพเจ้าจะไปยังไง นอกจากทางบันไดนั่น คือถ้าเราไปไม่ทันก็เอา เอาไม่ได้เลยเหรอ กลับเข้าไปไงวะ ตายแล้ว ตายครับ คือ กลับเข้าไปเอาไม่ได้แล้วเนี่ย ยังไงดี ยิง ยิงทิ้งได้ไหมอันนั้นอะ ให้มันกระเด็นออกไป ดูรอบๆ ไม่ใช่ มันไม่ระเบิด อืม สงสัยอยู่ตอนนี้ <laughs> สงสัย ว่า เอ้า มีประตูนี่ว่า ก็ว่า ไป อืม ปืนนี้มันดี ยิงทีละสามเมตร แต่ก็ยิงช้านะ ยิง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 สแปมแบบแบบนี้ไวกว่าอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย บันทึกพนักงาน สิบสอง กันยายน รับเข้า เอ็น ทู ชาย สี่สิบห้า หญิง สามสิบสอง กำจัด ชาย หกสิบ หญิง แปดสิบเก้า สิบห้า กันยายน รับเข้า เอ็น ทู ชาย ห้าสิบห้า ถ้า เอ๊ะ และ สิบเก้า ทับหญิง ห้าสิบเอ็ด กำจัดหญิง เจ็ดสิบหก กลับมาใหม่หญิง แปด ไม่ติดเชื้อ นี่การบันทึกการดูแลของคนไข้เนาะ ไม่ต้องสนใจไม่มีข้อมูลที่เป็นสีเขียวๆก็ปล่อยมันไป อุ๊ย เอ้า กระสุนลูกซอง เต็มตัวแล้ว กระสุนลูกซองเต็มตัวแล้ว เอ้ย เปิด คลิก นี่ไง ทางนี้ไง ท่านแน่ เซฟก่อนครับ แล้วก็เก็บของด้วย เก็บของด้วย ของเราเยอะเกินไป อีกของที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บเก็บไป โอเค แล้วก็กระสุนด้วย เกรด A บวกเกรด A ไอ้กระสุนเพลิง เอา เอากดวางไว้ตรงนี้ หยิบออกมาหกอันเลย หมดแล้วเนาะ เกรด A บวกเกรด A เป็นอะไรอะ A อีกอันเพื่อสร้างกระสุนระเบิด หรือ B เพื่อสร้างกระสุนเพลิง A B กระสุนเพลิง A A กระสุนระเบิด โอเค รับทราบ ไปกันต่อ นี่ไง ใช่ไหม อ้าว มีห้องตรงนั้นนี่ <laughs> ประตูตรงนั้น เดี๋ยวไปประตูตรงนั้นก่อน นี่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  เปิด โอ้โห ฉันมาได้แล้วจ้ะ การไขปริศนาฉันอะ มันช่างง่ายดาย เออ ยิ่งกว่าอะไร อีก ไอ้บ้า เอ้ย ตาย โอเค ดีนะ ลูกซองเราแม่นมาก ได้ของแต่งมาเยอะเลยอะ ลูกซองอะ จู่ๆมันอยู่หลบหลังนี้ได้ไง อุตส่าห์ตรวจสอบอย่างดีแล้วว่าไม่มีใคร
All right, here goes.
โอเคละ ลุยแล้วนะ ฟิวสุดท้ายของข้า ขึ้นไป กิ้งกิ้งกิ้งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง อึ๊บ เดี๋ยวขอเซฟก่อน เผื่อไปเจอตัวอะไรบางอย่าง ทำให้ปาดคอเราตายทันที อย่างไอตัวเมื่อกี้ ตัวนั้นคือโดนวันฮิตเลย อ่า กระโดดลงไป ฮึบ อ่า บ้าเอ้ย ไม่ชอบตอนโดดลงมาเลยอะ ไอตัวนั้นก็ยังไม่ตายอีก เฮ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า ลุกขึ้นมาทำไม กลายร่างหมดเลยอะ อุ้ย รีบตายสักทีสิวะ ไอ้พวกบ้า อืมจะอยู่ทำไมโลกโลก เอ้ยเอ้ยเอ้ย reload ฮึบ ฮึบ ตายโอเคตัวนั้นซ้ำมันมันยังไม่ตายครับต้องต้องให้หัวมันระเบิดก่อนโอเค มันระเบิดหมดละ เสียฟิวสุดท้าย ปึ๊บ ตามนิโคไล โอเค นิโคไลแกไม่รอดแน่ แกเสร็จฉันแน่ หายไปไหนวะไอ้นิโคไลหาย
Shit.
บ้าจริง
Away.
เขาหนีไปได้
What was he doing?
เขาทำอะไรอยู่ในนี้นะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจิวแต่ตรงนี้มีของเปิดดูก่อน ลำกล้องเสริมแมกนัม ไม่มีปืนแมกนัมนะ แล้วไอ้แมกนัมมันเอามาจากไหน โอ้ตรงนี้มีจุด save ครับพี่น้อง อยากได้ปืนแมกนัมมากเลยมันน่าดี ชื่อเก็บ กระสุนลูกซอง โอเค กระสุนปืนพกล่ะจำได้ว่าเก็บมาเยอะอยู่นะ กระสุนปืนพก อ้าวมีแค่นี้ เก็บปืนพกนี้ไปก่อนยิงยากมาก ถึงใส่กระสุนได้เยอะก็เถอะแต่มันยิงยากมากเลย โอเค เรียบร้อยครับ เฮ้ยเมื่อกี้เราเรา save หรือยัง จำจำไม่ได้แฮะความจำสั้น ไป save อีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ ฮึบอึบอึบอึบ โอ้โหเครื่องเซิร์ฟเวอร์อย่างเยอะเลย อันนี้ต้องใช้อะไรอ่ะ มันต้องใช้อะไร ให้ให้เราตรวจสอบเหรอ ตรวจสอบแผงควบคุมตรงนี้อันนี้มีจอนี่ไง บันทึกกิจกรรมที่ไม่เสร็จสมบูรณ์ สิบหกกันยายน บ่ายสามแทรกซึมเข้า อาร์ ซี มีการก่อกวนเป็นครั้งคราวเริ่มภารกิจ หนึ่งทุ่มสามสิบเห็นเจ้าหน้าที่ ไอ พี ดี ห้าคนต่อสู้กับฝูงจำนวน ยี่สิบตัวเจ้าหน้าที่ตายหมดใน ภายในยี่สิบนาที ยี่สิบเจ็ดกันยายน ตอนเที่ยงทำการทดสอบที่มหาวิทยาลัยล่อฝูง รวมสัตว์ประหลาดประเทศสุนัขให้ไปที่แคมปัสติดเชื้อ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และ แปรสภาพใน และแปรแปรสภาพในสองชั่วโมงไม่มีผู้รอดชีวิต ห้าทุ่มนัดพบกองกำลัง เอ็ม วี สำเร็จ จะลงมือครั้งแรกตอนรุ่งสาง ยี่สิบแปดกันยายนตีสี่สามสิบล่อฝูงไปที่ศูนย์วิจัยสั่งการผลลัพธ์เกิดการปะทะกับนักล่าจำนวนมากกลางดึกในพื้นที่ปิดมีวิดีโอแนบ มีวิดีโอแนบอันนี้น่าสนใจ แปดโมงเช้าสิ้นสุดการปะทะผู้รอดชีวิตเจ็ดคน หกโมงเย็น ส่งอาวุธชีวภาพที่ไม่รู้จักไปยังจุด ดี สิบแปด กำลังติดตามตามคำสั่งดูเหมือนมันกำลังจะออกล่า สองทุ่ม พบเจ้าหน้าที่สตาร์สองคนผู้ชายติดเชื้อและผู้หญิงอาวุธชีวภาพกำลังไล่ตามผู้คนผู้หญิง ยี่สิบเก้า กันยายน เที่ยงคืน เจ วี ติดต่อกองกำลัง เอ็ม วี รูปลักษณ์และพฤติกรรมของอาวุธชีวภาพ สอดคล้องกับการสืบสวนโครงการ N ตีสี่ อาวุธชีวภาพใช้อาวุธไม่ธรรมดา ดูเหมือนมันจะสนใจแต่การกำจัด เจ วี และรู้จักผังเมืองเป็นอย่างดีเป็นหลักฐานมันว่ารับคำสั่งได้ เจ็ดโมงเช้าอาวุธชีวภาพกลายร่างเพราะถูกกระตุ้นโดยการต่อสู้กับ เจ วี มีวิดีโอแนบ เจ วี ติดเชื้อและไม่มีการตอบสนอง เก็บตัวอย่างตามคำสั่งแล้ว สามสิบ กันยายน เที่ยงคืน สามสิบ นาที ผ่านไปแล้ว สิบเจ็ด ชั่วโมงหลัง เจ วี สัมผัสกับไวรัส การกลายร่างไปเป็นอย่างเชื่องช้าบ่งชี้ว่าเธออาจต้านไวรัสได้ ตีสี่ เจ วี ได้รับวัคซีนจาก ซี โอ ทหารในกองกำลัง เอ็ม วี คาดว่า เจ วี จะฟื้นตัวในระดับที่กลับมาต่อสู้ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงหลังรับเชื้อ น่าจะชัดเจนแล้วว่าอาวุธชีวภาพนั้น คือโครงการ N การติดต่อกับ เจ วี ทำให้มันกลายพันธุ์ ซึ่งนำการไปสู่การรับข้อมูลที่แม่นยำยิ่งขึ้น อืม พวกเองทดลองอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย อะไร เห็นอะไร จิว เล็งใครเอ่ย
Joe.
จิว
Tyrell.
ไทยเร็ว
I got through.
ติดต่อ ได้แล้ว
They're willing to negotiate.
พวกนั้นยอมเจรจาอะไรลิ้นเป็นลิ้นเป็นอะไร
They'll call off the strike if,
พวกเขาจะ ยกเลิกการปล่อยมิสไซล์ถ้า
and this is one big ass if, we can deliver the vaccine to them
ถ้าที่ว่านี่อะไรสักอย่าง ถ้าเราส่งวัคซีนให้พวกเขาได้ก่อนปล่อยมิสไซล์
before they launch.
ไอ้บ้า ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
How long do we have?
เรามีเวลาแค่ไหน
Hours,
ไม่กี่ชั่วโมงมั้ง
maybe.
Then let's not waste one more second.
งั้นก็อย่ามัวเสียเวลาเลย ทางนี้ ไปกับไทยเร็วครับ พี่น้อง อึบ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 เตรียมตัว นะ
We'll find the vaccine up ahead.
มีวัคซีนอยู่ข้างหน้า เฮ้ยไอไอนิกนิโคไลทำลายทิ้งหมดแล้วหรือเปล่า ไอ้บ้านั่นน่ะ นำไปเลยครับ นำไป ผมกำลังเดินตามเพราะกดวิ่งไม่ได้ ไอ้บ้าเอ้ยทำไมวิ่งไม่ได้เนี่ย อันนี้ กระสุนกับระเบิดใช่ไหมโอเค
Sure you don't need to stop?
Stop and do what?
หยุดแล้วทำอะไรล่ะผมระวัง หลังให้คุณเอง
I got your back.
เอ้าเมื่อ กี้ก็วิ่งนำมาอยู่เลย
All right,
เอาละรีบจัดการให้เสร็จกันเถอะ
let's get this done.
เปิดไปครับ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ถ้ามีใครก็โปรดยกมือขึ้นด้วย แล้วก็หมุนหมุน ไม่มีจริงๆนั่นเหรออ้าตัวเหี้ยอะไรนี่
Tyrell!
ใครเร็ว เอ้าไอตัวนี่ยังไม่ตาย เนมิซิส แก
No!
ตอนนี้เลย
Keep going. We're almost there.
ไปต่อเลย เราเกือบถึงแล้ว เออไม่นะไทยเร็ว
No!
กลายเป็นโดนัทไปแล้ว ไม่ ไป โอ้เดี่ยงไปแล้ว บ้าเอ้ย แก เป็นวิวัฒนาการ เจ วี นี่คือจิววันวาเลนไทน์ใช่ไหม ก็คือเรานั่นเอง N N ย่อมาจาก Name Nemesis เพราะเจอเราก็คือมันกลายพันธุ์ได้ มันดำน้ำได้ไอ้เชี่ยเอ๋ยรับวัคซีนครับ รับวัคซีนรับวัคซีน จิ้ม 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 โอเค เดี้ยง เดี้ยงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล็อก This is a lock มันล็อกแล้วก็ไอ้นี่มันไม่ได้ใช้ละทิ้งไปครับ เป็นรูปถังขยะแล้วไปทิ้งไปได้เลย จิ้ม จิ้ม ไม่มีใครอยู่ ห้องนี้ไปได้เหมือนกันอ๋อห้อง save ห้อง save จ้ะ save ครับ โอเค คนเราดูทุกคนเรามาพอกันแค่นี้ดีกว่าเนาะ เราค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปแบบซีรีส์อนิเมะ ตอนหนึ่งก็มีประมาณ ยี่สิบ นาทีนั่นเองนะจ๊ะ เอาละครับคุณนอนดูทุกคน เป็นไงกันบ้างครับกับ part นี้ชอบกันหรือเปล่าที่เสียงของผมจะนิ่งๆนิดหน่อยนะ เพราะเพิ่งตื่นมาขออภัยด้วย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ราตรีสวัสดิ์ครับ